ลูกรักทั้งหลาย ระยะต่อไปนี้ก็ขอเข้าถึงทุ่งสงกันเสียที วันที่ 20 เมษายน 2521 เวลา 9:50 น.ออกเดินทางจาก โรงไฟฟ้ากระบี่มาทุ่งสง ตอนนี้รู้สึกว่าบรรดาลูกรักทั้งหลาย คงจะคิดว่าเราเดินทางด้วยความปลอดภัย แล้วคงจะไม่มีอะไรในระหว่างทาง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าลูกไม่รู้ ว่าในสายนี้มีอะไรบ้าง พอออกเดินทางมาก็เจอเขาบอกว่านี่นาสาร แล้วก็พระแสง อะไรพวกนี้เป็นต้น ตามอำเภอต่างๆพวกนี้แต่ความจริงพื้นที่แถวนี้พวกถ้าหากว่าเดินในทางถนนรถยนต์พ่อไม่รู้จักเลย เพราะว่าไม่เคยมารถยนต์ ใช้แต่หอเป็นพื้นในสมัยร่วมทางกับท่านหญิงวิภาวดีรังสิต ระยะทางช่วงนี้เราเต็มไปหมดลูกรัก ก็บอกแล้วว่าจะออกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วไม่มีทางเลย ถ้าจะมีจุดใดปลอด คำว่าจะปลอดจากคนที่มีคติกตรงกันข้ามกับรัฐบาลไม่มีสำหรับเขตนี้ และเวลานี้พ่อก็ทราบ ว่านอกจากจะเขาอยู่บนเขาอย่างสมัยก่อน แต่เขาก็กลับลงมาปะปนกับบรรดาประชาชนทั้งหลายในภาคพื้นดิน อยู่กับชาวบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตามข่าวหนังสือพิมพ์บอกว่าค่ายคุณชิงแตก เมื่อปีที่แล้วแต่มาปีนี้รู้สึกว่าพวกเขาเข้าไปยึดข้าวคนค่ายคุณชิงตามเดิม และคนที่นี่ เราจะต้องระมัดระวังให้มาก ตลอดสายที่เราเดินทาง ต้องระวังให้มากเราจะต้องไม่พูดกันถึงเรื่องบุคคลผู้เป็นผู้ก่อการร้าย ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าเรารู้ไม่ได้ ว่าคนที่คุยกับเราเขาเป็นใคร รถของเราวิ่งมาอย่างช้าๆเพราะใช้เวลาจากโรงไฟฟ้ากระบี่ มาถึงอำเภอทุ่งสงหรือว่าเขต 5 หรือว่าเขต 8ของตะเวนชายแดนทุ่งสง มีระยะทาง140เศษ เป็นระยะทางไกลถ้าเราเดินทางจากแต่เช้าก็มาฉันเพลกินข้าวสบายกลางวัน แต่ว่าระยะทางของเราที่วิ่งมานั้นเราออกช้าเกินไป ใช้เวลา 9 นาฬิกาเศษ ก็เหลือเวลาน้อย เป็นเวลาชั่วโมงเศษ ก็จึงต้องแวะกินข้าวในระหว่างทางการกินข้าวในระหว่างทางสถานที่เราแวะ ถ้าเราสังเกตให้ดี ว่าก่อนหน้าที่เราจะมาถึงตลาดนั้นมีรถเก๋งชนกัน3 คัน การที่มีรถเก๋งชนกัน3 คันอุบัติเหตุอย่างนั้นไม่ใช่ปกติ มันเป็นเรื่องของเขาใช้น้ำมันราดถนนน้ำมันเครื่อง รถวิ่งไปด้วยความเร็ว ถึงตอนนั้นก็ลื่นถลาชนกันตั้งหลักไม่อยู่ การกระทำอย่างนั้นเป็นเจตนาของผู้ร้ายที่หมายจะเจียวของ แต่ว่าคงจะเป็นเคราะห์ดีของเจ้าของรถเก๋งทั้งหมด ที่ปรากฏว่ามีคนเห็นแล้วก็ปลอดภัยจากการถูกจี้ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดาย รถเก๋งราคาแพงเจ้าของต้องเสียเวลา เจ้าของต้องเสียเวลาซ่อมและเวลาการงานต้องจับจ่ายใช้สอยในการเงิน พ่อเห็นใจเขา ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าพ่อไม่ต้องการเห็นบุคคลใดมีความทุกข์ ถ้าโลกนี้ดีโลกมันจะหาความสุขที่ไหนหาความแน่นอนอะไรกับโลก คำว่าโลกพระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่ามีคำแปลว่ามีอันที่ต้องฉิบหายไป ไม่ว่าสมบัติส่วนใดของโลกที่มีความมั่นคงนั้นไม่มี และก็สำหรับ การมาของเราคราวนี้การเดินทางจากจังหวัดกระบี่ เราก็ถูกสะกดรอยตลอดเวลา แต่ทว่า รถของเราเราไม่ปล่อยให้ระยะรถทางไกลกันจนเกินไป นี่บรรดานักขับรถทั้งหลายจงจำไว้ด้วย ในที่เราแล้วกันมากันเดินทางสายเหนือ มักจะใช้เวลาการทำการขับรถเหมือนกับบุคคลคนเดียว เหมือนกับไปรถคันเดียวกันเวลารถมองไม่เห็นกันมีอันตรายเกิดขึ้นก็ไม่สามารถจะช่วยกันได้ทันท่วงที แต่การมาคราวนี้เรามีการควบคุมกัน ให้คนบังคับรถมีระเบียบในฐานะที่เราถือรถเป็นขบวน เมื่อจะมีอะไรเกิดขึ้นเราก็มีเจ้าหน้าที่ประจำรถ ถึงแม้ว่าเราจะป้องกันตนเองไม่ได้ 100% เราก็ยังมีการช่วยกันป้องกัน คันไหนเพลี่ยงพล้ำลงไปอีก3 คันก็สามารถจะช่วยได้ เพราะเราตั้ง4 คัน การเดินทางของเราเราพร้อมแล้วกับการเสี่ยงภัย แต่ก็มั่นใจในบารมีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเทวดาและพรหมและท่านผู้มีพระคุณ และอาศัยบุญบารมีที่เราทำกันไว้ร่วมกันก็สามารถจะช่วยเราให้ปลอดภัยไปได้ เสียงที่พ่อพูดออกไปถ้ามีเสียงรบกวนโปรดทราบ ว่าถึงแม้ว่าเวลานี้จะดึกสงัด เกือบจะถึงเวลา 24 นาฬิกาแล้ว แต่ว่าเสียงรถมอเตอร์ไซค์ยังดังชัดพรืดพราดพรืดพราด เป็นนั้นว่าภาระของคนนี้ยังไม่หมด เป็นอันว่าหลังจากออกจากจังหวัดกระบี่เราถูกสะกดรอยทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ เวลาที่เราพักฉันบริโภคอาหารกลางวันกัน ตอนนั้นคนที่มีความหนักใจมากที่สุดก็คือจ่าสิบตำรวจตระกูลเปาลิก ว่าคนนี้เป็นคนฉลาดในการดูคนดูลีลาของคน มีความคิดเห็นว่าทุกคนยังไม่ควรจะกินอาหาร แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร เป็นในใจนึกและปรารภกับพ่อ พ่อเองก็ไม่ได้ทราบ ว่าเขาจัดอาหารตัดติดใส่ปิ่นโตมาด้วย ถ้าพ่อทราบอย่างนั้นพ่อก็ไม่ยอมให้รถแวะเหมือนกัน เพราะการแวะคราวนั้นเป็นการเสี่ยงที่หนักที่สุด ระยะที่รถเราเสีย ต้องแก้ไขกันที่ปลายพระยาก็เป็นจุดที่มีความสำคัญที่สุด ทั้งสองจุดเป็นจุดที่มีการจี้ปล้นกันบ่อยที่สุด จงอย่าคิดว่าตลาดคนมากจะช่วยอะไรเราได้ มองดูตาคนให้ดี กิริยาของคนในที่นั้น รู้สึกว่า เขามองเราเห็นเป็นอาหารที่โอชะ ไม่ใช่ว่าเขาเห็นพระแล้วเขาเคารพอย่าลืม ว่าคนที่มีคติตรงกันข้ามมีคติตรงกันข้ามกับรัฐบาลก็ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เครื่องหมายศูนย์ของเราบอกชัดว่าเป็นศูนย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เขาก็ยิ่งเกลียดเรามาก เป็นนั้นว่าเราปลอดมาได้ก็ดี ฉะนั้นการเดินทางในสายนี้ด้วยรถยนต์ก็ดีด้วยรถไฟก็ดีไม่มีอะไรจะปลอดภัยเลยลูกรัก ปัญหามีว่าถ้าเราจะมีมาเครื่องบินจะปลอดภัยไหม นั่นก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องหนักใจมากเครื่องบินก็ไม่ใช่เป็นจุดศูนย์ที่จะปลอดภัย เราจะมองเห็นอันตรายที่เกิดจากเครื่องบินอยู่เสมอๆเมื่อเข้ามาถึงสถานี ที่พักของเรา บ้านรับรองปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้จัดทำท่านรองผู้กำกับอ้วนผู้เฒ่า เคยให้พ่อไปติดดาวอยู่ที่สตูล เวลานั้นท่านอยู่ในป่า ไปขัดตาทัพรับมือกับข้าศึก ท่านบอกว่าคิดว่าพวกเราจะมาถึงเวลาประมาณบ่ายโมง เพราะทางวิทยุมาบอกว่า เราจะกินเพลงกันที่ห้วยยอด ท่านคิดว่าคงจะถึงเวลาบ่ายโมงจึงไม่ได้จัดอาคารไว้แต่ก็ไม่เป็นไร ไปที่ไหนเราก็ทำกันได้เรื่องความสะอาด ท่านจัดที่กันไว้ให้ที่กองร้อยแต่พวกเราไม่นอนกัน คิดว่าบนกองร้อยมันร้อนสู้ข้างล่างไม่ได้ที่โรงเรียน หรือที่หอประชุม แต่ว่าผลที่สุดพวกเราก็กลายเป็นคนเดินเรือ อยู่กราบขวาย้ายมากราบซ้ายจากกราบซ้ายย้ายมากราบขวาทั้งนี้เพราะอะไรฝนตก ทรายเข้ามาเป็นฝาโล่งแต่พวกเราก็ทำกันได้ดีเหมือนกัน นี่เป็นการซ้อมกันไว้เพราะการมาคราวนี้เราไม่มีงาน มาถึงทุ่งสงลูกรักถึงสุราษฎร์ธานี ขณะที่รถเราแก้เปลี่ยนยางกันแล้ววิ่งไปสายด้านโน้น ข้ามฟากไปพ่อคิดถึงท่านหญิงวิภาวดี ว่าท่านหญิงวิภาวดีถูกยิงจากหอจากที่บ้านหลังคลอง และเหนือคลอง ไปลงที่นั่น เจ้าหน้าที่เขาจัดศพพระศพของท่านไปทำความชำระศพให้สะอาดที่โรงพยาบาล พ่อกับหลวงปู่ธรรมชัยก็ไปด้วย แต่ก็น่าแปลก ลงไปแล้วไม่มีใครเขาพูดด้วย เจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่ไปด้วยกันเขาก็ไม่พูดด้วยต่อมาเมื่อจัดพระศพเสร็จ เขาจะเอาศพไปกรุงเทพหลวงปู่ธรรมชัยบอกว่าอยากจะไปด้วย ยังได้กราบเรียนท่านบอกว่าไปไม่ได้เราเป็นพระ เขาไม่ได้นิมนต์ จึงว่าท่านผู้กำกับคือสุดิน และก็ร้อยโทยุทธนา มาหา จึงได้มีคนคุยด้วย วันนั้นพ่ออดข้าวทั้งเช้าทั้งเพล ความจริงเช้าฉันก็ต้มนิดหนึ่ง คิดว่าตอนเพลจะฉันให้อิ่มก็เลยไม่ได้ฉัน นั่งอยู่ตอนนั้นท่านผู้กำกับกับร้อยตำรวจโทยุทธนายังไม่มา มีคนเขานั่งอยู่ตรงนั้นมากแต่ไม่มีใครเขาอยากจะคุยด้วยก็เป็นที่น่าแปลก สุราษฎร์ธานีเป็นเมืองของ ท่านพุทธทาสท่านตั้งอยู่ใกล้ๆท่านอบรมใจของบุคคลด้วยธรรมะแต่บุคคลเข้าถึงธรรมะไม่มีน่าแปลก แสดงว่าปราศจากความเมตตาปราณีเสียจริงๆหรือก็ว่าเห็นพระสงฆ์เป็นผู้บ่อนทำลายความเจริญของชาติ เป็นตัวถ่วงความเจริญของชาติก็ได้จึงไม่มีใครเขาสนใจ แต่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่น่าจะแปลกใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลก พระไม่ได้บวชมาเพื่อให้ชาวบ้านเขาโอ๋ พระไม่ได้บวชมาเพื่อรองรับไหว้ของใคร พระไม่ได้บวชมาเพื่อรับการบูชาของคนอื่น อย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสกับพราหมณ์ พราหมณ์ถามว่าท่านบวชมาแล้วต้องการการสักการะบูชาของชาวบ้านใช่ไหม องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสว่า <coughs> พราหมณ์ <coughs> การบวชของเรา เราไม่หวังการบูชาของบุคคลใดทั้งหมด <coughs> สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าการบวชของเรา เราไม่หวังการบูชาของใครทั้งหมดลูกรัก เว้นไปนิดหนึ่ง อยู่ดีๆมันก็ไอขึ้นมาเฉยๆเจ้าร่างกายมันไม่ดีอย่างนี้พ่อจึงไม่ปรารถนาในมัน องค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงตรัสว่าที่บวชมานี้เราก็ดีพระสาวกของเราก็ดี บวชมาเพื่อหวังความดับไม่มีเชื้อของกิเลส นี่ความประสงค์ขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์และพระสาวกทั้งหมดเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นในวันนั้น เขาจะแสดงการอย่างไรกันก็ตามพ่อไม่มีความรู้สึก นึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าสถานการณ์ทางภาคใต้เวลานี้ยังไม่สงบสงัด ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า กำลังของฝ่ายตรงกันข้ามยังคับคั่ง พ่อก็สงสัยในยุทธวิธี ที่พื้นที่ที่ก็ตีได้แล้วนี้ทำไมจึงไม่ยึดที่พื้นที่ไว้ถอยออกไป พวกนั้นเข้ามาใหม่ก็สร้างกำลังแข็งแกร่ง อย่าลืมว่า ข้าศึกของประเทศภาคใต้ไม่เหมือนกับภาคเหนือ ถ้าว่าข้าศึกภาคใต้มีความอิ่มหมีพี่มันอาหารต้องการง่ายเพราะพื้นที่แคบ แต่ก็น่าแปลกอยู่นิด ที่การรบจะต้องรบกันในฐานะที่เราเป็นคนไทยด้วยกัน แต่การรบก็มีรบไม่รู้สึกว่าจะเป็นการรบตามแบบฉบับตามตัวหนังสือจะมากกว่า แต่ลีลาของบุคคลที่ตรงกันข้ามเคารพนอกแบบ แต่การรบแบบนี้ถ้าทำอยู่ เป็นปกติไม่มีการเปลี่ยนแปลง พ่อก็คิดว่ามันจะสูญเสียมากกว่าได้ ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่เป็นแบบการุญยเทพ แบบการุญยเทพหมายความเทวเมตตา กรุณาคือมีความกรุณาแบบเทวดาสงเคราะห์ แต่แผนของการุญยเทพดี สำหรับบุคคลคือเจ้าหน้าที่มีความสำคัญ เรื่องเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลในบรรดาลูกรัก ลูกเองทั้งหมดก็เป็นข้าราชการ เมื่อเรามีวิชาความรู้ความรู้ดีแล้วถ้าว่าความประพฤติเราไม่ดีจิตไม่ประกอบปฏิธรรม ความรู้ดีไม่ได้ทำให้คนดีได้ คนที่ดีได้ก็เพราะอาศัยใจดีมีความประพฤติดีจิตประกอบด้วยความเมตตาปราณี มีพรหมวิหารสี่และอคติสี่ ตัดความละโมบโลภโมโทสัน ตัดความโกรธความพยาบาทและงับใจให้มั่นตั้งอยู่ในความดีมันถึงจะดีได้ การุญยเทพแปลว่าเทวดาผู้มีความปราณี แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ใช่เทวดาเป็นคนเพราะหนักใจ เขาลือกันว่าแผนงานนี้เริ่มมาตั้งปีพ.ศ. 2457 ขอโทษ พ.ศ. 2517 เป็นแผนที่เขาเขียนด้วยหนังสือภาษาไทยชัด มอบให้รัฐสภาสมัยนั้น แต่รัฐสภาเห็นว่าเป็นหนังสือที่ไทยเขียนไม่สนใจ ปล่อยทิ้งไว้ต่อมาปีพ.ศ. 2520 คนเขาเล่าให้ฟังพ่อจำพ.ศ.ไม่ได้ชัด เขาต้องเขียนเป็นภาษาฝรั่ง เอาไปลงหนังสือบางกอกโพสต์เขาว่าอย่างนั้น ว่าเรื่องแล้วก็ส่งเข้าไปให้รัฐสภา รัฐสภาจึงได้หยิบยกขึ้นมาพิจารณา แผนการนี้เป็นแผนการที่ดีมาก บ้านเมืองไม่ต้องใช้ผู้ใหญ่บ้านกำนัน ก็เป็นอันว่าเป็นบ้านเมืองที่มีกรรมการประธานกรรมการมีสาธารณสุขมี ตำรวจมีอะไรต่ออะไรเสร็จในตัวเสร็จป้องกันตัวเอง แล้วก็มีสุขาภิบาลมีการช่วยในการอาชีพมีการคลังของหมู่บ้านเอง เรียกว่าทำคล้ายๆเมืองเล็กๆอันนี้ดีมาก เหมือนกับรัฐเล็กๆรัฐหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าน่าแปลกใจเจ้าหน้าที่มาบอกว่าคนไทยเขียนภาษาไทยคนไทยไม่อ่าน ต่อมาเมื่อคนไทยเขียนเป็นภาษาฝรั่งให้ฝรั่งคนหนึ่งส่งให้คนไทยอ่าน ถ้าคนไทยเรายังมีน้ำใจเป็นอย่างนี้ความเป็นไทยของเรามันก็น้อยไป เพราะว่าถ้าคนไทยพูดคนไทยไม่รับฟัง คนไทยทำคนไทยไม่ต้องการ ต้องการอย่างเดียวต้องเป็นของฝรั่งถ้าฝรั่งพูดคนไทยฟัง คนไทยฝรั่งทำคนไทยใช้ ฝรั่งขาย คนไทยซื้อ อย่างนี้เรียกว่าเราขาดชาตินิยม เมื่อชาติของเราเองเราไม่นิยมใครเขาจะมานิยมเราเราก็เป็นการเสียเปรียบเขาอยู่ตลอดเวลา เป็นนั้นว่าเวลานี้เรามาอยู่ที่ทุ่งสง ในตชด.เขต 8ท่านผู้กำกับภรรยาของท่าน แล้วก็ร้อยตำรวจโทยุทธนา และทุกท่านที่อยู่ที่นี่ก็รู้สึกว่าดีเราจัดสถานที่กันเองเพราะเรามาอยู่ที่ท่านจัดให้ ปรากฏว่ามีความสะดวกสบายเรามีความสุขได้รับความเมตตาปราณีจากท่านพันตำรวจเอกสุดินเป็นอย่างมากกับปัญญา ท่านเมตตาปราณีทุกอย่างถือว่าเป็นที่พักแบบสบาย สำหรับเมืองคอน หรือว่านครศรีธรรมราช ที่จะเที่ยวก็มี ไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุในพระเจดีย์หลวง ที่ในเมืองนครศรีธรรมราช นอกจากนั้นก็มีจุดหนึ่งพ่อไม่กล้าพาไป การไปจากทุ่งสงไปนครศรีธรรมราช ในช่วง1 ทุ่มกับ4 ทุ่ม ในทางกลางระหว่างนั้นก็เคยมีการจี้รถกันตั้ง 17-18 คัน แล้วก็ช่วงเช้าเวลาเช้าตรู่ อีกช่วงหนึ่งจุดนั้นเขาก็มีการจี้กันเราไม่กล้าไป ถ้าไปก็เสี่ยงเกินไป ฉะนั้นการจะไปก็ต้องไปกันตอนกลางวันต้องคอยลูกทั้งหมดมาพร้อมกันไปชมพระเจดีย์และดูก็ โครงปลาวาฬ ดูของบูชาพระบรมสารีริกธาตุที่เต็มไปด้วยทองคำล้วนๆถ้าจะคิดเป็นมูลค่าก็เห็นจะเป็นหลายสิบล้านบาท นอกจากนั้นก็มีที่อีกที่หนึ่ง นั่นก็คือที่พระเจ้าตากสินมหาราชสมัยบวชเป็นพระ มีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งมีกุฏิอยู่ข้างหน้า สำหรับที่จำพรรษาและจำศีลของพระเจ้าตากสินมหาราชสมัยบวชเป็นพระ แล้วก็สวรรคตที่นั่น ที่ตรงนั้นเป็นประวัติศาสตร์แต่ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าเราไปเห็นแล้วก็เห็นแต่ถ้ำเห็นก็เห็นแต่กุฏิก็ดีหน่อยกุฏิหลังเก่าพังไปเขาก็สร้างขึ้นมาใหม่มารูปเดิม เป็นกระท่อมเล็กๆแปรคันห้องครึ่งไม่ใช่สองห้อง น้อยๆท่านอยู่แบบสันโดษแบบอยู่แบบสงัด เป็นอันว่าสถานที่ที่จะเที่ยวก็มีแห่งหนึ่งคือน้ำตกพรหม แล้วก็ไปทางด้านสุราษฎร์ธานีไปจากนี่ก็ไม่ไกลคือน้ำตกวิภาวดี แล้วก็ไปถ้ำเสือของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มีท่านพระมหาจำเนียรอยู่ที่นั่น ไอ้ถ้ำเสือนั้นเข้าไปภายในมันมีความรื่นเริงมาก แต่การไปมันยากเกี่ยวกับการเสี่ยงภัยลูกรักพ่อจึงไม่พาลูกไป ความสนุกความสบายความรื่นเริงหรรษาที่ได้มันไม่พอกับอันตรายที่มันเกิดขึ้น พ่อจึงไม่พยายามไปที่นั่น เป็นอันว่าสถานที่จะเที่ยวกันเราก็รอมาพร้อมกัน เพราะว่าถ้าไม่พร้อมกันถ้าไปมันก็ไม่ดี การเดินทางสองคราวสามคราวอย่างนี้มีการสิ้นเปลืองไม่สำคัญ แต่ความเหน็ดเหนื่อยมาที่นี่พ่อรู้สึกว่าได้พักมาก ร่างกายรู้สึกว่าดีขึ้น แล้วก็ทุกคนที่มาต่างคนก็เหน็ดเหนื่อยกันมาต่างคนต่างก็ได้พักผ่อนกันอย่างดี หลังจากนี้วันที่ 23 เราก็ต้องเดินทางเปลี่ยนแผนการใหม่ ว่าจะไปนครศรีอันว่าจะไปหาดใหญ่แล้วก็ต้องเลยไปยะลา เพราะว่า เวลากลับมาตัดจากยะลาไปหลังสวนเราจะต้องเดินทางถึง14 ชั่วโมงทนไม่ไหว มาอยู่นลาตามหมายกำหนดการแล้วก็กลับมาพักที่หาดใหญ่ออกจากหาดใหญ่ไปหลังสวนพอทน เป็นอันว่าสำหรับเรื่องนครศรีธรรมราชนี้ พ่อขอเล่าไว้ก่อนหน้าที่จะไปเที่ยว นั่นก็คือ ที่พระบรมสารีริกธาตุในตัวเมืองความจริงพ่อมาเมืองนี้บ่อยๆแต่พ่อก็ไม่มีโอกาสเที่ยวที่ไหน เพราะว่าพ่อมาคราวไรก็มาทำแต่งาน ตอนเช้าเวลาโมงเช้าพ่อฉันอาหารเสียงหอวิ่งปับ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 ไปเพื่อรับ รับแล้วก็ไปทำงานในป่ากลับจากป่าก็ค่ำตอนค่ำดีไม่ดีพ่อก็ต้องนอนให้น้ำเกลือ ตอนเช้าก็ไปทำงานใหม่ทำงานแบบนี้จนจบตรวจเขตนี้แล้วก็ไปปักใต้ คือไปที่สงขลาก็มีงานแบบนี้เช่นเดียวกัน เวลากลับก็กลับรถไฟกลับเวลาค่ำไม่รู้จะไปทางไหน ไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ที่ไหนเป็นอันว่าพ่อมาบ่อยๆในปากใต้ แต่พ่อก็โง่ในถนนหนทางและสถานที่อยู่ แม้แต่ในตลาดนครศรีธรรมราชเองมีอะไรบ้างพ่อยังไม่รู้จัก แล้วก็ในตลาดทุ่งสงนี่มาพักบ่อยๆพ่อก็ยังไม่รู้ว่าในตลาดห้องมันมีกี่ห้อง ยาวเหยียดมีกี่สายไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่มีเวลาเที่ยว ถ้าสำหรับเรื่องนครศรีธรรมราชพ่อก็ขอบันทึกแต่เพียงหน้าเดียว เวลานี้เทปก็จะหมดหน้าอยู่แล้วก็ขอหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ลูกรักทุกคนสวัสดี